เอาละฮะเรื่องราวในวันนี้นะฮะเยอะยาวอยู่เหมือนกันนะอาจจะงงนิดนึงระหว่างหมอ1หมอ2หมอ3หรืออะไรแต่ก็ถ้างงกลับไปดูอีกรอบนึงเพิ่มยอดวิวให้เราแล้วกันนะโอเคมาถึงตรงนี้นะฮะคุณแอน สิ่งที่ผมยังงงทั้งหมดเลยนะเปิดแรกเนี่ย ที่บอกว่าเป็นวิญญาณเด็กเนี่ย
ก็เป็นเด็ก
เข้ามาในตัวของคุณแอนเนี่ย มาจากไหน อะไรของคุณ
ฝั่งตรงข้าม
ศาลที่อยู่ตรงข้ามตรงศาลสามแพร่งตรง
ฝั่ง
ด้านนู้นนะ
ศาลเจ้าพ่อนั่นแหละค่ะ
อ่าฮะ
คือบ้านหลังเนี้ยกับประตูตั้งศาลอะ
ตอน ประตูศาล
ตรงกัน
แทบจะตรงกันเอางี้ดีกว่า
โอ้ตรงเถอะ
คือตรงกันเลย
อันนี้เป็นศาลของ
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อใช่ไหมฮะเจ้าพ่ออะไรนะครับ
มหาการ
ปู่มหาการ
ปู่มหาการแล้วเด็กไปอยู่ในศาลปู่มหาการได้ไง
ต้อง
ก็ตอนนั้นปู่ไม่อยู่
ปู่ไม่อยู่
ปู่จำศีลว่าตอนนั้นนะ
ศาลล้างนานยังครับ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามันมีอยู่วันหนึ่งเนาะ
ครับ
ในศาลองค์เนี้ย
อืม
คือก็มีคล้ายๆร่างทรง
อืม
หรือมันมีคนคอยดูแลเนี่ยคอยดูแลอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ณวันหนึ่งพอเขาไม่ดูแลหางหายไป
อื่ม อืม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าปู่ก็ drop step ในการอำนาจไปเช่นกันมันก็จะมีเหล่าดวงวิญญาณที่เราเห็นตั้งแต่แรกว่าทำไมไม่เห็นปู่แต่ว่า
อืม ครับ
ยังเห็นดวงวิญญาณอื่นๆแทนเยอะมากกว่า
ครับอืม
ตรงเนี้ย มันเป็นทางสายตรง
อ่าฮะ
ด้วยความเป็นเด็กอ่ะเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
คนเนี้ยเขากำลังดิ่ง
ดิ่งคือตอนนั้น
กำลังดาว
ดาว
เกิดอะไรขึ้น
เหมือนแบบนอยน้อยใจ
น้อยใจใครไม่รู้สักคนแหละ
ใช่ค่ะ
มันเป็นภาวะหนึ่งเนาะ
เป็นภาวใช่ภาวะ
ดิ่งปุ๊บ ตนนี้มา
ใช่ค่ะ
และก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญอะไรเลยก็ดันไปเจอหมอหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หมอหนึ่งก็คงอาจจะมีวิชาหรือมองเห็นอะไรบางอย่างก็เลยบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่อยู่กับตัวเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ก็เลย ใช้เป็นเครื่องมือซะ
ก็เลยใช้เป็นเครื่องมือมาจนถึงณเวลานี้ผ่านมาประมาณ7ปี
ใช่ค่ะ
โอ้
ถูกไหมฮะ7ปีนะที่เกิดขึ้นอ่ะแล้วลองคิดความทรมานที่เกิดขึ้นว่าแบบ
โห นานนะ
ฉันไม่เอาแล้วเพราะว่าชีวิตฉันดิ่งลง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 
ตลอด7 ปีนี่มันนานนะ
คราวนี้ผมอยากจะเตือนทุกคนแบบนี้ก่อนเนาะคือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เวลาคุณแย่ลงเนี่ยหรือเวลาดาวลงในชีวิตเนี่ยสิ่งที่คุณนึกถึงได้เนี่ยคุณก็จะไปนึกถึงสายพวกนี้กัน
ถูกต้อง
พอคุณนึกถึงพวกนี้เนี่ยคุณก็จะเป็นเป้าหมายที่
เร็วมาก
เป้าหมายแรกของคนพวกนี้เลย
ง่ายมากเลย
คนพวกนี้ก็จะใช้ ความที่จิตคุณเป็นแบบนี้จบการค้าคุณได้โดยเร็ว
ปิดการขาย
ปิดการขายหมอหนึ่งเสียเงิน 50,000 บาท
ใช่ค่ะ
หมอสอง
20,000
20,000 บาทหมอสามไม่เสียเพราะยังไหวตัวทันเพราะตอนนี้ยังประมาณ 3-4 เดือนเองที่คบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดูใจกับหมอสามมาไม่ได้เป็นแฟนกันนะแต่
ผมดูใจ
ไปเริ่มพูดคุยกันแต่ตอนนี้ตัดทุกสิ่งทุกอย่างและวันนี้บอกแล้วและให้สัจจะกับทางรายการแล้วว่าหลังจากนี้
ไม่หาแล้วนะ
จะไม่ไปหาใครแล้ว
ค่ะ
นะ
จ้ะ
ไม่ไปหาใครแล้วต่อให้เราบอกว่าคุณกำลังจะมีดีหรือมีอะไร คุณก็จะไม่เอาวิชาตรงนี้หรือเรื่องราวตรงนี้
ไปหากิน
ไปหากินโดยแบบที่ผิดผิด อันนี้ให้สัจจะกับเรานะ
ค่ะ จ้ะ
โอเคคราวนี้หมอหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโปรยข้าวโปรยนู่นโปรยนี่ฝังนู่นฝังนี่ไว้หรือเขียนอักขระอะไรต่างๆนานา ตรงนี้เราเคลียร์ได้
เคลียร์ได้
ถูกต้อง
ไม่ยาก
เคลียร์ได้นะครับ
เพราะมันก็คือศาสตร์หนึ่งเราแค่เอาอีกศาสตร์หนึ่งไปทับมันก็
อ่าฮะ
หาย
แต่การทำตรงนี้แล้วต้องจบและหยุด
เพราะว่ามันอยู่ที่อะไรสัญญาเพราะว่าการทำครั้งนี้คือต่อให้ทำแล้วมันหายจริงแต่ว่าถ้าวันหนึ่งพี่เขากลับมาทำเหมือนเดิมคือถ้ากลับเมื่อไหร่ที่พี่กลับไปทำแบบนั้น
ครับ ครับ
ก็จะเหมือนเดิม คือทุกอย่างก็จะ
อันนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแต่ละคนแล้วครับเราถือว่าเราช่วยได้มากที่สุดแล้ว
ใช่ถูกต้องเขาเรียกว่ากรรมนำพาไป นะตอนนี้เราช่วยได้ประมาณนี้
ครับคราวนี้ในเรื่องของหมอหนึ่งจบนะ หมอสอง ที่ไปทำอะไรต่างๆนะผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหมอสองเนี่ยน่าจะจบง่าย
เพราะเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคือเขาไม่ได้เข้ามาในบ้านนี้
เออ
เขาให้แบบเอาออกของเอาไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ฮะคราวนี้หมอสาม ปลำยังอยู่ข้างหลังเลย
ใช่
อันนี้
ตัวก็ยังอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
ตัวก็ยังอยู่ข้างหลังเลยเราเคลียร์ได้ไหม
ได้
ตรงนี้เดี๋ยวคุณออฟ
คือจริงๆอ่ะต้องบอกงี้ว่าก่อนที่พวกเราจะมามันมีการเคลียร์ไปก่อนแล้วรอบหนึ่ง คือมันเขาเรียกอะไรนะจัดสรรปันส่วนอ่ะ
เคลียร์พลังหมอหนึ่งออกไป
ที่มันไม่ออกไปที่มันไม่เกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ยออกไปแล้วส่วนหนึ่ง
ครับ
จากอะไรไม่รู้ละแต่ว่าเนี่ยเหลือตรงเนี้ยที่ต้องเคลียร์ก็คือเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับบ้านนี้โดยตรง
ฮะอันนี้คือเรื่องของหมอต่างๆแล้วทางนี้เขาจะหลุดพ้นยังไงอ่ะ
การหลุดพ้นนะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ง่ายมากแต่ทำยาก
อืม อืม
เพราะว่าหนึ่งคือ ถ้ายิ่งเรายิ่งคิดเรื่องเดิมๆ
อืม
การต่อเวรต่อกรรมมันก็จะเกิดขึ้นมันก็จะคิดแบบเดิมส่งผลแบบเดิมทำแบบเดิม
ครับ อืม อืม
สุดท้ายผลสำเร็จมันก็จะเป็นแบบเดิม
อืม
มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ถ้าเราตัดเวรตัดกรรมอันนี้ด้วยการอโหสิกรรม
อืม
ซึ่งมันเป็นคำที่ดูธรรมดา
อืม
แต่มันทำยากมากนะการอโหสิกรรมเนี่ยก็คือแบบ
อืมฮึ
ใครจะทำฉันทำมาเลยแต่ฉันจะไม่ทำตอบแล้ว
อืม
ฉันจะหยุดที่ฉัน
อืม
คือถ้าให้มันจมก็ให้จมที่ฉันเนี่ยจบไปเลย
อืมฮึ
ทำได้หรือเปล่าต้องถามอย่างนี้ก่อน
อืม
เนี่ยพี่ตอนเนี้ย หนูอะพูดกับตัวเองว่าหนูจะทำแต่มีคนพูดมาว่ามึงทำไม่ได้กูไม่ให้ทำ
อ่า
<laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกว่า มันมักจะมี
มาร
พลัง พลังที่เกิดมารอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยหนูอยากหลุดตรงเนี้ยพี่คือ หนูอะ ถึงบอกว่าหนูอะอยากทำใจหนูอยากทำหนูอยากหลุดตรงนี้แต่เนี่ยมีเสียงมาอีกแล้วกูไม่ให้มึงทำ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
กูไม่ให้มึง ใช่ค่ะขนลุกเลยพี่
จะบอกอย่างนี้ว่า
คือจะบอกว่าเสียงเนี้ยเนี่ยเป็นเสียงที่พูดอยู่มาตลอดเวลา อ่าฮะ
กูไม่ให้มึงไปกูไม่ให้มึงทำกูให้มึงอยู่ตรงนี้
อืม
มึงต้องทำให้กู
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเพิ่งวางหมากตัวแรกไป
อืม
เขายังไม่ได้เรียกกำไรคืนเลย
เสียงนี้ เราบอกได้ไหมคุณแอน ว่าเป็นเสียงของ1 2 3
หนูไม่รู้ว่าพี่เจแต่ว่าเป็นเสียงผู้ชาย เสียงทุ้มทุ้มมากพี่เขาพูดใช่ตอนนี้เขาก็พูดอยู่ว่า
เสียงเนี้ย
กูไม่ให้มึงทำกูไม่ให้มึงลง กูจะให้มึงสารกูเดี๋ยวนี้ กูไม่ให้ทำ
ดึกแล้วก็จะกลับบ้าน
มึงก็ไปของมึงสิ
มองหน้า มองหน้าค่ะ มองหน้านะคะ ตั้งสติค่ะเข้าพุทออกโท หายใจเข้าออกพุทค่ะหายใจเข้าลึกๆท่องพุทหายใจออกลึกๆโท3 ครั้งค่ะ1
พุท
2
โธ
1
พุท
2
โธ
1
พุท
2
โธ
โอเคค่ะตั้งสติไว้นะคะอยู่กับตัวเองนะคะ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณแอน
คือต้องบอกนี่ค่ะว่าคนที่ไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะพี่เจ
อืม
มันก็จะเหมือนขวดน้ำเปล่าอะค่ะ
ครับ
ที่ใครเอาน้ำอะไรมาใส่ก็จะเป็นสีนั้น เพราะฉะนั้นพยายามทำให้ตัวเองเป็นน้ำที่ใสเข้าไว้
อือฮึ
มันอาจจะยากหน่อย แต่มันก็ต้องคงความใสไว้ให้ได้
ยึดสิ่งหนึ่งตอนนี้นะคุณแอนนะ ดึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไว้เลย
ที่เรานับถือที่สุดณเวลานี้
นึกถึงท่านไว้มันจะยากหน่อยถึงบอกไงว่ามันเป็นดูเป็นคำที่ง่ายคำว่าอโหสิกรรมอะแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
ทำจริงอะ มันทำยาก แต่ถ้าพร้อมที่จะทำ มันก็ต้องเหนื่อยอะ อยากหลุดไหมล่ะ
อยากพี่
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะ
ใช่พี่ หนูเห็นมาหลายเคสแล้วพี่
คือตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำตามเขาเรามีกินมีใช้จริงนะ
อือฮึ
แต่มันกินได้ไม่นาน
อีก2 ปีหมดเอาไหมอะ
ใช่
อืม
แล้วหมดแล้วใช้คืนอะคืนหนักด้วยอะ
อือฮึ
กับมีน้อยๆค่อยๆกินไป มีก็กินไม่มีก็ยืมหยิบยืมขออะไรอย่างนี้บ้างก็มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์อะ
ครับ
ดีกว่าไหม
อือฮึ นี่คือเรื่องของ1 2 3คราวนี้เดี๋ยวผมกลับไปเรื่องหนึ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
เรื่องของการ ฆ่าตัวตายการผูกคอตายตรงนี้เนี่ยน่าจะมองได้หลายๆสิ่งจากสิ่งที่มองไม่เห็นคุณว่ามันเกิดจากใครยังไง
อ่ะ ใช่ ถ้าเป็นจากสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ
อือฮึ
ก็ตั้งพอเดินเข้ามาถึงพื้นที่แห่งเนี้ย
ครับ
สิ่งที่เห็นได้ก็คือมันมีการผูกคอตายซ้ำๆกันมาไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วอะตั้งแต่มันมีต้นมะขามต้นใหญ่ๆอยู่ต้นหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ตั้งแต่เห็นนั้นที่เห็นมาเลยพอมาครอบครองปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็จะเลือกคนที่สภาพจิตใจที่แบบว่าคือพื้นที่เนี่ย
คล้ายกันมาครอบครองพื้นที่
ต้องเป็นคนที่แบบดาวง่ายดิ่งง่าย
อืม อืม
พอคิดปุ๊บดาวเลยคิดปุ๊บดาวเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือจะเรียกคนประเภทนี้มาอยู่ในนี้
ครับ
มันก็จะทำให้ดูกลายเป็นว่าที่เนี่ยอาถรรพ์
อืม
เพราะว่าเฮ้ยหนึ่งก็ผูกสองก็ผูกสามก็ผูกว่ะ
อือฮึ
ที่ตรงนี้เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะยิ่งเพิ่มแบบ ความเขาเรียกอะไรนะคะมวลพลังที่มันแบบไม่ดีอ่ะ
อือฮึ
อยู่ตรงนี้ให้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆถ้าจะหลุดพ้นจากตรงนี้จิตตังดันตังสุขาวหาจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้
อือฮึ ครับ
ไม่มีวิธีไหนแก้ได้ดีที่สุดเท่ากับการฝึกจิตค่ะนั่นก็คือการนั่งสมาธิภาวนา
อือฮึ อืม
อืม
แค่นั้นแต่ต้องฝึกจิตจริงๆนะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่นั่งเพื่อบริกรรมนะ
อ่าฮะ
แยกกัน
อันนี้ในกรณีที่จะทำให้รุ่นลูก
ใช่ต้องจบที่ตัวเองเราต้องเอาตัวเองเข้าไปเสียสละ
ถูกต้องจะทุกอย่างจะได้หายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องถูกตัดขาดสายใยเนี้ยจากตัวคุณแอนเอง
ใช่
นะฮะ
ถ้าพี่แอนอยากคิดว่า ฉันเหนื่อยฉันไม่อยากทำ
ครับ อืม
ก็ส่งอะไรไปให้ลูกเลยค่ะ เหมือนแบบมันก็
อือฮึ
transfer ไปถึงนู่นเลยไปถ่ายโอนไปเลยเรียบร้อยอยู่แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยต้องจบที่รุ่นนี้
ถ้ารักลูกก็ทำซะ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือตอนนี้มันอยู่ที่วิธีคิดเนาะมันเรื่องของการประกอบอาชีพ สิ่งหนึ่งที่เราถ้าเราหยุดได้เลยหยุดเรื่องของความเชื่อการเสียเงิน 70,000 แทนที่จะเป็นต้นทุนในการทำนู่นทำนี่ก็มีอีกเยอะแยะมากมายที่จะทำได้เพราะฉะนั้นหยุดเสียเงินกับเรื่องตัวนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่คนจะมีอาชีพและมีรายได้สูงได้คือ ขยันทำทำขยันแล้วต้องมีความรู้ และก็ต้องซื่อสัตย์ ประหยัดและอดทน ไม่รู้ความขวัญของใคร
คำขวัญวันเด็ก
ครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆของพวกนี้ทำได้นะ
ถูกต้องแต่มันทำยากนะ
อ่าฮะ ครับผมคงไม่ต้องไปบอกคาถารวยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรวยจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้ามีก็ท่องไปแล้ว
ถูกต้องผมคงไม่ต้องไปบอกวิธีว่าจะทำให้รวยได้แบบไหนโดยการทำบุญหรอผมก็ไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันจะรวยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำแล้วรวยจริงๆคือทำงาน
อ่า ทำงาน
ตื่นมาทำงานตื่นมาทำงาน แล้วเราถึงจะมีกิน
ถูก
นะฮะโอเคคราวนี้เรื่องราวทั้งหมดด้วยวิธีแก้ทั้งหมดเลยเนี่ยคุณออฟ การที่เขาจะหลุดพ้นเขาจะต้องทำตัวยังไงครับ
หนึ่ง เลิกคิดเรื่องที่จะแบบว่า ฉันจะต้องเหนือคนอื่นเลิกคิดไปเลยค่ะ เราก็คือมนุษย์เนาะไม่มีใครเหนือกว่าใคร
อืม ครับ
วันหนึ่งเราเหนือเขาได้
อืม
วันหนึ่งเขาก็จะขึ้นมาเหนือเราได้เหมือนกันมันไม่มีใครอยู่ที่หนึ่งตลอดหรอกค่ะ
ครับ อืม
วันหนึ่งเขาอาจจะก้าวพลาดลงมาเราอาจจะก้าวพลาดลงไปไม่มีใครรู้ได้เลย
ครับ อืม
คิดแค่ว่าเราทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นพอ
อืม อืม
มันจะได้ไม่ต้องเสียดายทีหลังเนาะว่าวันนั้นฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยวันนั้นฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ นะอันนี้น่าจะรู้หมดแล้วเนาะมีเรื่องของ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเราต้องมีจุดยึดเหนี่ยวก่อน
อืม
ถ้าเราไม่มีจุดยึดเหนี่ยวเป็นหลักทั้งหมดมันก็จะแทรกเข้ามาได้หมดหาสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรานับถือเนาะศาสนาจริงๆก็มีไว้เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจนี่แหละ
ถูกต้องค่ะที่เราว่าเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
เพราะนั้นหาสักสิ่งที่ถูกต้องและถูกทางแค่สิ่งสิ่งเดียว พระ
ค่ะ
อืม
จบ
ถูก
อ่า
นะโอเคทีโอ
ต้อง
ครับ
มีอะไรจะเสริมไหมลูก
ไม่มีฮะ
<laughs> อ่ะโอเควันนี้น่าจะเคลียร์นะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวจะให้น้องทีโอเนาะทีโอเอาอะไรมาลูก
เอาเทียนแล้วก็สายสิญจน์มาครับ
สายสิญจน์เราจะทำอะไรลูก
เพื่อป้องกันไม่ให้มีวิญญาณเข้ามาครับ แล้วก็คุ้มครองบ้านนี้
อ่าฮะ โอเค
เป็นเกราะแล้วใส่วิทย์นะคะ
อะไรนะครับ
ใส่วิทย์
สายวิทย์มีสายวิทย์ด้วยเอาสายสิญจน์ก็พอ สายวิทย์จะทำอะไรครับคุณ
เรียนมาไหมคะ
<laughs> ผมบอกก่อนนะที่ผมให้ดูพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือ ไม่อยากให้คนหลงในเรื่องของพวกนี้
ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลคือการสร้างเกาะและกำลังใจที่เกิดขึ้นกับจิตใจของคน
อืม อืม
มันก็คือเครื่องยึดเหนี่ยวนึงนั่นแหละ
อยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดยึดเหนี่ยวหนึ่งนะฮะผมถึงให้ดูแค่นิดหนึ่งในการดูจะได้แบบว่าไม่ต้องไปหลงงมงายหรืออะไรต่างๆนานากับเรื่องพวกนี้
ก็ถ้าแอร์เสริมอีกเรื่องก็คือบารมี10อะค่ะ
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีสัจจะบารมีคือเหมือนกับว่าเขาอะ ไปอิงกับอาจารย์หนึ่งอะเนาะ
อืม
ว่า
เขาจะให้ดีขึ้น
เขาตั้งสัจจะ ด้วยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ว่าจะทำลักษณะแบบนี้มันเป็นสัจจะลักษณะของการร่วม ทำไม่ดีร่วมกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นลักษณะอันเนี้ยการสัจจะบารมีเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปหมดเลยให้เป็นสัจจะที่ต่อพระพุทธเจ้า
อืม อืม
ว่าเราจะทำแบบนี้รักษาศีลแบบนี้ภาวนาแบบนี้และตั้งสัจจะแบบนี้
ครับ อืม
ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์เท่านั้น
อืม
ในรูปแบบของสายขาวจริงๆโดยที่จะไม่แบบไปแปดเปื้อนสิ่งใดอีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ คำว่าสายขาวจริงๆอ่ะสูงสุดของเราก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ อืม อืมฮึ
ทำยากนะแต่ทำได้
ครับ
ทำได้ค่ะ
มนุษย์เราทั้งหมดอะ ที่ฝึกฝนทุกวันเนี้ย
อืม
ที่ว่าทำไมเราอยากจะไปนิพพานนิพพานนิพพานจริงๆแล้วอะคนยังไม่เข้าใจเลยนิพพานคืออะไรแม้กระทั่งว่าความอยากอะนิพพานยังไม่มีเลย
อืม อืม
แล้ววันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราแค่ฝึก
อืม
ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อย
ฝึกที่จะก้าวไปอยู่ในทางนั้นแค่นั้นเอง
ครับ
ๆฝึก
ผมแนะนำเพจหนึ่งครับสติมา
สติมา
ใช่
ครับลองเข้าไปดูอ่ะวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
ขอขอบคุณ a m l e t เครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโด Calitex เสน่ห์ลดเสน่ห์คุณ Lollipop หลิงหลิงช็อต Dell Monkey Delec Bear Watch และไม้ติดบ้านค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปนะฮะอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับคุณแอน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะฉันต้องเข้มแข็งกว่านี้นะ
เรียบร้อยครับ นี่คือทำอะไรไปบ้างเมื่อกี้นี้มีการเคลียร์ออกสิ่งไม่ดีออก
ใช่ตั้งแต่ลงเสาตรงไอ้นี่เนาะลงขื่ออันเนี้ย
เคลียร์
ใช่ก็จะมีหน้าเศียรตรงนี้
ครับ
แล้วก็จมูกไล่ลงมาอย่างเงี้ยก็คือแนว
อ่าฮะ
นี้ทั้งหมด
อ่าฮะ
ของท่านก็เหมือนกัน
แล้วก็ องค์ฤาษีตาไฟ
ใช่
ด้วยนะฮะโอเคไปบ๊ายบาย
สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับ